24 นะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มา
ขอขอเครื่องเสียงลงก่อนครับผม
งาน meeting กับชาว Vios นะครับ
ขอบพระคุณด้วยนะ ครับขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ
Vios Car Club Thailand ครับ
ที่ให้ความร่วมมือของเรานะครับ
ครับวันนี้ผมจะพาไปชม
นะฮะ
แต่เราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเราตะลันกิน
ความบันเทิงครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเครื่องเสียงลง
สนุกแน่นอน ครับแล้วเราจะพาไปชมรถเครื่องเสียงของชาว Vios นะครับ
ไม่มีถอดอะไรออกเลยไป เลย
และสำคัญมีป้ายทะเบียนพร้อมโอน
ว่าจะ สวยขนาดไหน
อ๋อ ถ้าใครได้คือพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ยกไปเลยใช่
เลย
นี่ก็เป็น gen สองครับ
ยกไปเลยครับสองพันบาท
เอ่อเอารถกลับบ้านได้วันนี้
ใช่ครับยก
แต่ว่า
มีใบโอนเลย
อ๋อโอนวันนี้เลย
ใบพร้อมโอนอะไรเลยฮะ
โอ้ย
พี่
อันนี้อันนี้แต่ละ
อันนี้
อ่า
คันนี่เขามีงบประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
อ๋ออย่างนี้ต้องมีแสนกว่าครับ
แสนกว่าเลยเหรอ
อันนี้มีถุงลมนะครับถุงลม อันนี้แต่ง VIP ทั้งคันนี่มาดูมาชมความสวยงามมานะคันนี้แสนกว่าไม่อยู่นะครับ
คันนี้ถึงลง เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อ๋อมีถ้วยด้วย มีถ้วยด้วยนะคะ
เป็น gen สามครับ gen สาม
วีอาร์เจนสาม
gen สาม
คันนี้อยู่ประมาณกี่บาท
โอ้ย ก็หลายอยู่ครับ แต่ละคันนี้สุดจัดครับ สุด สุดจัดแหม
ใครชอบเครื่องเสียงติดต่อมาทางเฮียหมีได้เลยเฮียหมีไม่ได้เป็นคนทำ
นี่สปันซาวครับ gen หนึ่ง gen สอง gen สามครับ
อันนี้เขาตกแต่งความสวยงามแล้วก็เพิ่มความแรง
ใช่ครับ
ไปดูค่ะใครชอบความแรง
เป็นแบบว่า racing ครับ racing ระวังรถ
เน่ไปไหน พาไปดูโดดเด่นไปไปพาไปดูคันนั้นเลยค่ะ
นี่นี่มาดูเครื่องครับมาดูเครื่องอะไรนี่
โอ้
นี่ครับแต่งเป็นแบบว่าภายในครับ ภายในห้องเครื่องที่อยู่ด้านหน้าเลยรถรถของ
ของแทนอันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูของแอดมิน
นี่
แปะ
นี่นี่นี่
โอ้โหใจหายแวบเลยแปะปั๊บแล้วพี่หยุดผมใจหาย
คันนี้คันนี้เขาก็แต่ง เพื่อความสวยใช่ไหม
ใช่เป็นแบบว่าความ
ความสวยไง
ตกแต่งห้องเครื่อง
อ่าเดี๋ยว
อ๋อ นี่เปิดไฟ
นี่ตกแต่งห้องเครื่องนี่ก็กลุ่มเฟรนชิพวีออซิ่ง
โชว์ความแต่ละคันเขาก็
พี่มาเดี๋ยวแล้ว
แต่ละคันจะทุ่มทุนสร้างนิดนึงนะคะ
โอ้ ยมาช้ายังดีไม่มานะนะพี่พันพี่พัน
โอ้คันนี้ก็สวยอยู่นะ
โอ้โหแล้วผ่านหน้าเวทีโดนอัพเลยนะพี่
นี่เดี๋ยวจะพาไปดูคันที่จัด
นี่อันนี้นี่ อันนี้เป็นฝา
ก็เดี๋ยว
จ้านในย่าน
คาร์บอนครับ
จะมีแปะ
นี้
นี่สวยมาก
หน้าอกแปะหน้าใจ
สองพันบาท
เจ๊งสองพันบาท
เดี๋ยวพี่อยู่ว่ากูถอยหลังพี่ลำบากกูชิบหายเลยก็เลยถอยหลังเขาได้
เอ๊ะ ไอ้นี่
นี่เราจัดทั้งแพงครับ
ตามที่ร้อยแปด
ร้อยแปดร้อยแปดร้อยแปดนะ
โคตรสวย
คันนี้ของแอดมิน
นี่นี่นี่
แอดมิน
แอดมิน
เดี๋ยวประมาณสองทุ่มครึ่ง
แอดมินแทนดู
มาแล้ว
นี่สีเป็นสีพี่เล่นเอฟเฟกต์
ว่าแล้วไม่ได้เป็นเพราะแต่งงานหรอกพี่จะเลิกกับเมียเขาเรียกล้างรถว่ะ
เป็นสีเหลือบ
ใช่อะ
คันนี้ชอบลงลิ้นครับ ลงลิ้น ลงลิ้นเลย
คาวอส
โอ้
มีคาวอสด้วย
ยคันนี้สุดจัดมาก
พอเพียพอเพียพอเพีย
ใครชอบ
พอพอถูกใจอาจจะเป็น
รู้
นี่
วันพี
รู้ไหมรู้ไหมว่างบเท่าไหร่
คาร์บอนทั้งคันครับ ครับโอ้ยคันนี้
ถูกต้อง
หลายแสนครับ
โอ๊ยสีสวย
สีเหลือบ สีเหลือบครับสีเหลือบ
สีสวยมาก
แต่อย่างใดแล้วก็
คันนี้สีสวยมากเลยค่ะทุกคน
สีเหลือบ
โอ้
นี่ติดดินครับ
ไป
อันนี้ไม่โนถุงครับ ไม่ใส่ถุงไม่ชอบใส่
เดี๋ยวถ่ายไม่ใช่ถ่ายท้ายให้ดูหน่อยบั้นท้ายบั้นท้ายนิดนึงเอ้ยไม่ใช่คนละบั้นท้าย
ใช่นะ อ้าวไม่ใช่
โอ้โห
เป็นคาร์บอนทั้งคันเลย ถ้าคิดจะดันคิดให้ดีเดี๋ยวรู้เรื่อง
คันนี้สุดมาก สุดมากเลยค่ะ คันนี้
เออแล้วก็เราชอบสียนต์
อันนี้เป็นสปอนเซอร์ของวีออนะคะ
นี่ครับ
น้องเอเลยวันนี้ไม่เอา
เขาจะประมาณนี้ครับ ตกแต่งฝาตกแต่ แต่งห้องเครื่องยนต์ สวยงามมากครับ
ย่นอย่างที่บอก
อันนี้เป็นฝาใสด้วยครับฝาใส
อ๋อฝาซ้ายโอ้ย
คันนี้ก็เป็นคันนี้นี่นี่คันนี้โคตรสวยครับ
ต่อไป อุ้ยคันนี้สวยมากเลยอ่ะ คุ้นคุ้นๆมาก
นี่ดูดูเบรกครับเบรก
ดูดู คันนี้ทำไมสุดจัดในย่านนี้อีกแล้ว
นี่ดูเบรกซะก่อนเมมโบครับเมมโบ
โอ้โห ใครเป็นเจ้าของคันนี้เนาะ
คันนี้
ฮะ
อะไรวะ
เฮียหมีใครเป็นเจ้าของคันนี้
เอเวอเรสต์รอยแท็กเน็กเจน
ใครเป็นเจ้าของคันนี้ยกมือขึ้น
ผมเองครับเอ้วีออสคาขับ
นี่นี่รถประธานของเรานะคะประธาน
นี่เกียร์เลซิ่ง
การ meeting ในครั้งนี้ปาเกียรติของเรานี่ เปลี่ยนรถไฟสีน้ำเงินแล้วนะคะตอนนี้ นี่แต่ละคันเขาก็นะ
ก็ทางเพื่อนๆเราก็มาหลายกลุ่มครับเพื่อนๆของชาววีออสซุ้มซุ้มบ้านอะไรครับ
แต่ละคน
อันนี้ซุ้มอะไรครับ
บ้านเสครับพี่
ซุ้มบ้านเศษนี่เพื่อนๆของชาววีออสเรานะครับแหม
อ่าเพื่อนๆชาววีออนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เงาแว็บเลยครับ เงาแว็บ
อืม สวยงามนะคะ
เงาแว็บครับ
โอ้เนาะ
แค่ไปรอบ
โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปชมแก๊งรถตู้ครับ ทีมรถตู้ของเพื่อนเราครับ
อ๋อทีมรถตู้
อันนี้รถของของใครนะ
เอ็มออนิวครับ
เอ็มอนิวโอ
ประธานฟูออปชั่น
อ๋อประธานฟูออปชั่นอ่าเป็นเพื่อนเพื่อนกับโอเพื่อนกับ
ใช่
อ๋
โออ่า
ใช่ครับ เป็นเพื่อนเพื่อนผมครับ
อ โอ้รถจัดจัดมากรถจัดมาก
เออ รถสวยมากรถสวยมาก สุดยอดเลยคันนี้ จัดเต็มจัด
โอ้ยอยากนอนในนี้เลยอะรถเขาน่านอนมากเลยนะคะทุกคน ดูดิ เหมาะมาก
นี่ก็เป็นเพื่อนชาวรถตู้ของเรา นี่ก็เป็นเพื่อนชาวรถตู้ของเราครับ
เออ
สมัยก่อนก็ขับวีออสครับ
อ๋อแต่ก่อนค่ะพี่อ๋อโอ้ยดูข้างบนสวยมากเลยทุกคน เห็นปะ
เออเพื่อนเพื่อนชาวรถตู้ครับเซอร์นะครับ พร้อมเต้นครับ พร้อม dance พร้อม dance พร้อม dance กันเลยครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไร
นี่เป็นแบบว่าแผงหลังครับติดแผงหลัง ยกดำยกดำ
อ่ะจัดไป
ใครสนใจนะฮะ
นักเรียนรถตู้
ตลาดเรือนะฮะเป็นการทุนการศึกษาของน้องๆนะฮะ
ถ้าเพื่อนๆอยากพบกับความบันเทิงแบบนี้เจอกันปีหน้ากับมิตติ้งวีออสคาขับไทยแลนด์ปี
อ่ะ
2025 ครับผม
ไว้เจอกันนะ
ปีนี้ขอลาไปก่อนครับ